เราจะทำทุกอย่างค่ะตามที่กฎหมายกำหนดเป๊ะเลยนะคะเราจะไม่ผิดไม่เพี้ยน วันนี้ครูอยากจะบอกคุณนะคะที่เราออกมาไลฟ์กันในวันนี้ครูอยากให้ทุกคนเห็นนะคะว่าครู จะไปจะพาทุกคนไปอย่างถูกต้องจะพาทุกคนไประดับโลกได้อย่างมั่นใจสินค้าของครูทุกตัวจะถูกพัฒนาให้ดีขึ้น จะถูกการปรับเปลี่ยนในอนาคตตอนนี้นะคะหลายคนยังไม่รู้นะว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากในอย.ในในอาหารและยานะพี่เนาะ
ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงมีการปรับอะไรเยอะมาก
มีกฎระเบียบเพิ่มขึ้น
มีกฎระเบียบเพิ่มขึ้น
ครับ
นะคะ เขาเรียกผู้ประกอบการไปคุยนะคะแล้วก็ให้เห็นนู่นนี่นั่นซึ่งอย่างที่ครูบอกค่ะคุณไม่ได้มีหน้าที่ที่จะต้องมารับสิ่งพวกนี้
อืม
คุณมีหน้าที่แค่ให้เราปรับให้กับคุณแค่นั้นเองแล้วคุณก็โต
ใหญ่ๆเดี๋ยวพี่จัดการเองเนาะไม่ต้องห่วง
ใช่เพราะฉะนั้นในวันนี้ทำในส่วนของคุณให้ดีที่สุดส่วนในเรื่องของสินค้าต้องได้คุณภาพต้องไประดับโลกได้แล้วคุณทำแล้วต้องรวยได้จริงคนกินคนใช้ต้องกลับมาซื้อซ้ำเป็นหน้าที่ครูโอเคไหมคะเราทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบถ้าวันนี้คุณออกมาขายออกมาบอกว่าคุณขายอะไรคุณมีสินค้าอะไรคุณมีหน้าที่ออกมาบอกค่ะว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีสินค้าส่วนครูจะเป็นคนออกมาบอกเรื่องคุณภาพของสินค้าสรรพคุณของสินค้าหรือเรื่องการ
นะครับ
คือทุกอย่างอะค่ะที่เป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้คุณขายได้เป็นหน้าที่ครูโอเคไหมคะเราจะทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ดูเราอยู่ถ้าวันนี้คุณคิดว่าคุณขายแบรนด์ไหนแล้วยังไม่อบอุ่นคุณขายแบรนด์ไหนแล้วคุณยังครูอยากให้คุณลองก้าวเข้ามา แล้วมาดูการทำงานของเรา
ครับ
เราจะไม่ปล่อยมือใครมาดูก่อนค่ะไม่ต้องซื้อสินค้าเราเยอะเหมือนเหมือนซี
มาดูก่อนนะมาดูก่อนได้เลย มาดูลองก่อนได้เลย
อี โอ เหมือนซูเปอร์ ซี อี โอ นะคะค่อยๆแล้วเติบโตไปด้วยกันคุณคอยดูนะคะครูโคตรมั่นใจสินค้าครูไประดับโลกได้แน่นอนเพราะครูไม่ได้ทำคนเดียวคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของครูเยอะมากหนึ่งเจ้าของโรงงานสองผู้ดูแลและควบคุมสินค้าให้มีคุณภาพ แล้วครูไม่ได้ใช้มือสมัครเล่นเลยนะคะครูใช้มืออาชีพทุกคนครูไม่ต้องการที่ผลิตเล่นๆครูต้องการให้สินค้าครูอยู่ยงคงกระพันนะคะซื้อแล้วต้องซื้อซ้ำคนกินต้องติดใจคนใช้ต้องติดใจ นะคะคือไม่ใช่แบบพูดลอยๆครูต้องมีผู้เชี่ยวชาญดูแลทุกคนแล้วคุณเชื่อไหมว่าสมุนไพรไทยอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับสมุนไพรไม่มีวันตายเพราะสมุนไพรอมตะที่สุดฟังนะคะ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับสุขภาพสมุนไพรอมตะสุดค่ะเพราะมันคือรากเหง้าของเรา
แน่นอน เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะเข้ามานะครับก็ตัดสินใจซะ ก็เหมือนกับพูดไปแล้วอะเนาะเข้ามายังไม่ต้องมาลงทุนอะไรหรอกเข้ามาศึกษาก่อน
ค่ะ
เข้ามาดูการทำงานเข้ามาดูระบบงานเข้ามาดูผลิตภัณฑ์ดูก่อนว่าเป็นยังไงตอบโจทย์ไห่มอะไรไหมเข้ามาดูคนที่ได้ผลลัพธ์เนี่ยเข้าไปคุยกับเขาเลยตัวต่อตัวเนี่ยเข้าไปถามก็ดูว่าเออเป็นจริงไหมยังไงอะไรเงี้ยลองศึกษาดูก่อน
ใช ใช่
ถ้าเกิดมั่นใจแล้วก็ค่อยเข้ามา
อ่านะคะเพราะฉะนั้นบอกไว้นะคะทุกคนลองก้าวเข้ามาค่ะซื้อสินค้าเราไม่ต้องเยอะลองมาขายลองมาทำถ้าสบายใจได้กำไรจริงเฮ้ยเขาจับกันอย่างพี่วิไลเห็นไหม ผู้สูงวัยค่ะอายุเท่าไหร่นะอ่าห้าสิบเก้าจะเข้าหกสิบคุณค้าจับกำไรสองแสนนะคะ
อืม
บางคนอาจจะมองว่าน้อยคุณคะกับคนอายุที่เกษียณแล้วไม่น้อยเลยทุกคน
ไม่น้อยนะ ไม่น้อย เยอะนะครับผมว่าเยอะนะ
ใช่ไหมหลักหกหลักอะค่ะ
ครับ
อ่ะ คุณ ทุกวันเนี้ย เรานั่งอยู่บ้าน
อืม
เราไม่ได้ไปไหนเราสามารถขายออนไลน์ได้แบบนี้ค่ะแล้วรายได้หกหลักเจ็ดหลักไม่น้อยแล้วค่ะ
อืม
แล้ววันนี้ทำไมอ่ะลองเปิดใจมาปั้นหกหลักเจ็ดหลักแปดหลักไปกับเรานะคะ
ดีกว่าอยู่เปล่าๆพี่ๆนะทุกคน
ไม่ใช่เรื่องยากแล้วขายสมุนไพรมันขายได้ตลอดไปตลอดปีตลอดชาติคุณเชื่อครูสมุนไพรไม่ตายจากโลกนี้เป็นอมตะแล้วครูก็เชื่อว่าความเป็นอมตะอะค่ะถ้ามันเสริมอะไรเข้ามาคุณจะว้าวหนักมากแล้วบอกเลยนะคะมาตรฐานของเราอย่างที่คุณเห็นเดี๋ยวกัน
ใช่ครับ มีสะท้อน
อ่ะมาตรฐานของเรานะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็น โอท็อปไม่ว่าจะเป็นฮาลาลหรือไม่ว่าจะเป็นอย.บัตรเลขอย.หรือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามใบ
นาน
certificate นะคะที่ได้ติดต่อกันมากี่ปีนะสามปีเข้าปีที่สี่แล้วเนาะ
สามปี ครับ
ได้ทุกปีทุกคนปีแรกเรายังขอไม่ผ่านเพราะว่าด้วยความที่มันยังไม่ลงตัวแต่พอหลังจากที่เราได้เราได้ทุกปีใบ certificate ก็คือใบส่งออกเราสามารถส่งออกได้นะคะเพราะเรามีใบ cer คุณฟังนะคะ ที่คุณเห็นว่ามาตรฐานเยอะแล้วใช่ไหมคะ รอฟังปีหกห้า แล้วคุณจะ อึ้งเสียวไปกับเรานะคะรอฟังค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวนี้
ข่าวดีแน่นอน
หรือไม่ว่าจะเป็น ตัวนี้นะคะคุณคะที่หลายคนรอคอยอยู่หลายคนรอคอยค่ะ สิ่งที่คุณรอคอยปีหกห้ากำเนิดเกิดแน่นอนปีหกห้าทุกอย่างจะว้าวแน่นอนทุกคนเพราะฉะนั้นมีรีบเอาออกมาขายนะคะรีบเอาออกมาบอกว่าคุณมีนะคะแล้วคุณสินค้าตัวเดิมเพิ่มเติมคือมาตรฐานที่เราขอให้คุณได้เพิ่มเติมคือสิ่งที่ชาวต่างชาติจะว้าวไปกับเรา
ดีขึ้น
อะไรที่เรารอคอยอะไรที่เราแบบนะคะเพราะฉะนั้นสองตัวนี้ทุกคนคะ สุดแล้วค่ะเราขออะไรก็ผ่านนั่นแสดงว่าเราไม่ต้องพูดถึงมาตรฐานกันแล้วเราไม่ต้องพูดถึงสรรพคุณกันแล้วค่ะ